ยัง
เสียหน้าผมอยู่ สี่เท้าแบบนี้ สี่เท้าแบบนี้
ยาวไปนิดนึงครับเจ้าพจน์ เอาละครับเจ้าปุ้ยมีโอกาสลองโอ้โหจังหวะนี้ แม่บอลหลุดมาเข้าทางเจ้าปุ้ยพอดีครับ ยิงเข้าไปแล้ว
แล้วลูกไอ้โมก็ไอ้โมยิงที่จริงที่ยักยันนั่นแหละ แต่ว่าเข้าหลัง
ปกตินี่จะยุบเรื่องเล่นหน้านะครับแล้วก็ใช้เจ้าวุฒินะครับยืนหลังแต่วันนี้เจ้าวุฒิ เจ้าหนึ่ง BSP ยืนตรงกลางนะครับแล้วก็เซนเตอร์ก็วันนี้ก็จะเป็น
อันนี้แม่งไอ้แบงค์แม่งบังให้ผมจิ้มเลย
เจ้าสองนะครับเซนเตอร์ วันนี้ใช้ได้ออยครับออย
โอ้เล่นดีนะ มันไม่รู้จักใครเลย แต่ผมงงนะแล้วฝั่งที่กำแพงอะผมมองเสามันตัดอ้อมกำแพงผมได้
เดี๋ยวที่เจ้าสอง สวยครับจังหวะนี้แม่จะดีให้เพื่อนเอาปั๊มเปิดมา เจ็บแล้วครับตัวยอด แล้วครับคู่นี้ครับเจ้าสองมองอยู่มาที่เอกมาเชโล ยกข้ามาเป็นเจ้าโพสครับดักได้ เจ้าโพสถึงหลอก มาให้เจ้าเจ เจคืนกลับมาที่เจ้าบุญครับ ประการปล่อยให้เป็นลูกได้เปรียบของดีซีเค เจ้าโก้ แม่กัดกันมัน ครับจังหวะนี้ได้เป็นลูกเตะมุมของโบราณนะครับ เจ้าปั๊มครับเปิดเข้ามาข้างใน เอาแล้วครับแหวกเข้ามาจังหวะนี้ปั๊มบอลกันอยู่เป็น ผ่านไม่ได้ยกไปให้เจ้าได้ฟาวล์นะครับตอนนี้โค้ชกบนี่ลุกขึ้นมาแล้วครับ นั่งไม่ติดแล้วครับโค้ชกบ เอาครับโบราณยกบอลข้าม เออได้แล้วครับทางฝั่งฟันนี่ครับ1-1ครับ ให้สวยนะครับจังหวะนี้แล้วก็แปรไม่พลาดครับเสียบคานเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ สกอร์เท่าเดิมอยู่นะครับ0-0นะครับ เจ้าหนึ่งพลิกได้ยก บอลจังหวะสุดท้ายโดนเจ้าหนึ่ง เจ้าโก้ เจ้าโก้ต้อง ร้องเรียกกรรมการครับจังหวะนี้เป็นลูกฟาวล์ เจ้าวุฒิครับ มาดูจังหวะฟรีคิกจังหวะนี้ครับ โค้ชครับ เดินกันที่เจ้ายุทธ ทางสนามมีการ ฝ่าประตูของ DTK นี่ประสบการณ์สูงนะครับพี่ยอดนะครับ บอลทุ่มของ DTK ทุ่มมาที่เจ้าวุฒิเอาละครับเจ้าหนึ่งตัดบอลได้ เล่นใกล้ๆครับเอกให้ไป โดนตัดบอลไม่ได้ยัง เจ้าหมาจังหวะนี้จะมาเอง ยิงบอลข้ามคานไปนะครับ